ใช่ไหม โอ้โหเจ้า
เอาให้ไวด้วยเอาให้ไวด้วยเซตเดียว
ด้วย
สวัสดีนะครับ นี่ก็เป็นยามเย็นนะครับผม นะครับ กับช่อง อ้อพอเพียงนะครับผม
เพราะฉะนั้นนี่แหละฮะสิ่งสำคัญ
ก็ดูนะครับสรีระสังขารของ
นะครับที่
พ่อปู่ปาริจิตนะครับที่สง่างามในยามเย็น
ลีอาเรามอบให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์ และตรงนี้ผมต้องชี้แจงก่อนนะครับว่า
นะครับผม นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะมีการ
FC แต่ละช่องครับผมสามารถสั่งผ่านบริษัทได้
สมปูนเทคานกันนะครับ
นะครับที่เบอร์โทร
นะ ตอนนี้ก็
นะครับ
091
กำลังวางนะครับผม
69
นะครับ
091-781-6980 และก็ 084-510-88888 นะครับ
ฝั่งตรงข้ามก็นะครับ ปู่มุนีนะครับผม
510แล้วก็ 84 ตัว
ปู่มหามุนีนะครับ
เอาสี่ตัวเหรอฮะอ๋อมา
นะครับ
กำลังโฆษณาลีอานะครับผม
สี่ตัวสี่ตัว นะครับไม่รู้แหละใครจะไปบวกเพิ่มก็แล้วแต่
นะครับ
หรือว่าจะไลน์เข้ามาที่ ID Line
ID ไลน์อะไรครับ
ID Line at นะครับตัว at sign เนาะแล้วก็
นะครับ
R double E แล้วก็ขีดกลางแล้วก็ตัว
ก็จะนะ
I ตัวหนึ่ง
อ๋อนะครับก็คือนะครับ
คน
.ลีอานั่นเอง
ครับ
at เรีย
@ลีอานั่นเองนะครับ
ใช่
และที่สำคัญที่สุดนะครับ
สวัสดีครับประชาสวัสดีคุณอนุวัฒน์สวัสดีนะครับ
ค่าคอมมิชชั่น นะครับพี่น้องยูทูบเบอร์สามารถที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมฮะ
ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยกล่องละ100 บาท
โอ้100 บาท
100 บาท
แล้วลุงพลติดนู่นน่ะกักตัวอยู่นู่นจะได้อะไรเขาอ่ะ
ลุงพลก็ขายได้
ได้เหรอ
ครับลุงพลก็ขายได้
โอ้โห มีคนสั่งให้ลุงพลบ้างยัง
ตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนรวมกันเนี่ย9 เซต9 เซตแล้ว
9 เซต
เหลืออีก1 เซต
ไม่ลุงพลเขาเอาแบบเป็นเคสหรือเปล่าแบบก้าวหน้าก้าวหลัง
เอาแค่นี้เหรอเอาแค่นี้
ไม่ครับ
เหมือนพี่อ๋อ
ไม่
อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ครับผม เหมือนพูดไม่เต็มปาก
ไม่มีคนซื้อผมไม่ได้ไปซื้ออยู่แล้ว ผมกินไม่ได้หรอกเพราะผม
อ๋อ
เขาตั้งกันหน่อยกิน
ไม่ได้นี่ลูกพี่ไม่ได้นี่ลูกพี่
เอาให้แน่เอาให้แน่
หยอกลูกพี่นิดนึง
ใครวิจารณ์สวัสดีครับกดให้แล้วครับขอบคุณมากครับมารอบเย็นนะครับวันนี้
เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกอย่างนะครับที่นะครับลีอาเรามาเพื่อมอบความสุข
นะครับเพราะว่า ลงคลิปฝากดูคลิปด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับและไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับผมอยากให้พี่น้อง FC พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับทุกคนเนี่ย
ครับผม
ให้เวลานะครับเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเรานะครับจะมาทำความสนุกสนาน
ครับ ครับผม
นะครับสร้างรอยยิ้มอย่างไรบ้างโดยเฉพาะมีผมคนหนึ่งก็ฮาแล้วโอ้โห
สายดี
ดีกระจายเลย
ครับผม
และผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับผมเข้ามาเนี่ยนะครับในชีวิตของหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านลีอาเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราก็เรียกหมู่บ้านเลยนะลีอาใช่ไหม
หมู่บ้านเรีย
หมู่บ้านลีอานะครับออกหนังแล้วนะออกหนังแล้วนะรู้ยัง
บางประกัง
อีกหน่อยผมจะจับพวกนี้ไปเป็นดาราให้หมด นะโอ้โหดูแต่ละคนนี่คอนเทนต์ดูแต่ละคนเนี่ยนี่ลุงจิมมี่นี่เป็นรายได้
ครับ
ดูแล้วลักษณะเป็นรายได้เป็นตัวรายได้
ลุงจิมมี่นี่ต้องเป็นท่านขุน
ท่านขุนเลยนะครับท่านขุนเลย
ดู
นะครับ
เข่งขรึมเข่งขรึมเข่งขรึม
อ๋อเคร่งขรึมแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับหนังของลีอาเราสร้างขึ้น
ครับผม
โอ้น้ำแรงดีจัง
มาเนี่ย
ใช่ทั้งเรื่อง
พระเอก ไม่ใช่ครับพระเอกส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับหุ่นอย่างพี่อ๋อหุ่นอย่างพี่ธนาสมเกียรติ ผมละงึดนะครับพระเอกหล่อๆเราไม่เอา เราต้องการพระเอกที่แบบนะครับเดินมาทีปุ๊บตูมเขาเป่านกหวีดปี๊ด
อ่า
นะครับเดินมาปุ๊บตูมเป่านกหวีดปี๊ดนั่นแหละเราชอบพระเอกแบบนี้ฮะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงนี่นางเอกนี่ยิ่งกว่านั้นนะ เดินมาเลยบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัม
ทำไมเดินแบบนั้น
ฮะ
ทำไมเดินแบบนั้น
โอ้โหสะเทือนเลยฮะ
อ๋อ
นะครับไม่ได้เลย
หมายถึงว่ารูปร่าง
ใช่ฮะ
เป็นอุปสรรคในการแสดง
ใช่ครับแต่สำหรับลีอาเราจับมาเป็นนางเอกหมดเลย
ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะฮะ
เพราะอะไรเพราะอะไรปู่
ครับผม
ต้องมีวัตถุประสงค์
คือเรามองเห็นความสวยที่ยังไม่ได้แกะรูปลักษณ์นั้นออกมา
เออ
ครับ เรายังไม่ได้มองอะ เรารู้สึกว่าเขาซ่อนนะครับซ่อนความสวยงามไว้
แสดงว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างให้กับนักแสดงเราได้
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยมีความ
ลีอานี่ระเบิดไขมันเลยนะบึ้ม
ก็เลยมีความ เขาเรียกอะไรมีความคิดว่า คนที่จะมาเป็นนักแสดงไม่จำเป็นต้องรูปร่างดีเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เรามาวัดผลกันที่การใช้ผลิตภัณฑ์ลีอาช่วยดูแลรูปร่างเขา
ใช่ครับ
จนกระทั่งรูปร่างดีขึ้น
ถูกครับ
ถูกไหมโอเค
นี่นะฮะและผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าพี่น้อง FC เนี่ยจะมีรอยยิ้มกับทุกคน
ครับ
นะครับเพราะอะไรฮะ ฮะ ฮะ อะไร
เป็นหนังสั้นนะครับเป็นหนังสั้นเพราะว่า
ใครนะ นะครับเป็นหนังสั้นฮะ
ทีมงานรีอานะครับก็จะมี ทีมงานที่ทำในเรื่องของหนังสั้นอยู่ที่
เอ๊ะของเรามีไหมเปิดให้เขาดูหน่อยนี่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 ดู
นครปฐมนะครับ
นะครับเออ ข้าตายแล้ว ข้าทำไม เดี๋ยวผมพาให้ดูไม่ครับไม่ เดี๋ยวไม่เหมือน
ของรีอาเองไม่มีลิขสิทธิ์นะ
ไม่มีลิขสิทธิ์
นะฮะ อ๋อหมายถึงว่ามันมีเลือดใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ
มันมีการต่อสู้กัน
ไม่ใช่บอกเขาด้วยว่าเฮดูบอย นะครับ
โอเค
อ่า
ครับ
อ่า ใช่ใช่นี่
นะฮะ
อ่า
กราบขอบพระคุณ FC ช่อง อ๋อ DIY นะครับที่กำลังจะ สั่งผลิตภัณฑ์รีอา
อ๋อ DIY ไปไหน
โปร 5นะครับ โปร 5 1,950 บาท
อ่า
โอนก็ได้ปลายทางก็ดี
โอ้โห
นะครับได้หมดเลย
นะฮะ
นะฮะ ครับ นะ
อ่า
ถ้า ฮะ ถ้า ไม่เรือนแรกเนี่ย ให้คุณศรีภรรยาที่บ้าน
คนละคนเขารักเมียคนเขารักเมียเข้าใจไหมเนี่ย
อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ
ครับ
ใครต้องการแสง
ถ้าคนต้องการผ้า
โอนสิทธิ์
5,000 วัตต์
นะฮะ
ใช่คนเขารักเมีย
ถูกนะครับนะ ได้แล้ว และแล้วและแล้วและแล้วนะครับ
ได้แล้ว เอ้ารออะไรล่ะตบมือสิโอ้โห
อ๋อ เออตบมือรอ
นะครับ
ตบมือรอตบมือรอ 1,950 นะ 1,950นะครับถ้าโอนนะครับประหยัด50 บาทนะครับเพราะว่าถ้าเราจัดส่งปลายทางจะมีค่าธรรมเนียมในการจัดส่งของคนส่งเขา
ไม่ใช่หรอกตอนนี้ผมบอกตรงผมสงสารอยู่ช่องหนึ่งครับ
นะครับ ว่า
ครับผมสงสารอยู่ช่องหนึ่งฮะ
ช่องไหนฮะ
ช่องโจ้กกอกครับ
ช่องโจ้กกอก
ไม่ครับก็ฟังภาษา <laughs> ไม่ออกครับพูดเร็วเกินไป
โจ้เขาจะมีเทคนิคการส่งสารไปยังกลุ่ม FC ของเขาโดยเฉพาะเขามีคลื่นความถี่ของเขา
อ๋อ
นี่คือการกำหนดคลื่นความถี่ใหม่
อ๋อ
นะครับซึ่งไม่มีใครสามารถดักสัญญาณได้
โอ้
เราสื่อสารกันแบบนี้ทุกคนเขาจะรู้ว่าเอ๊ะพูดอะไร
ไอ้เกิดมันไอ้เจ้า
แต่ถ้าเขาใช้คลื่นความถี่ที่โจ้ใช้
นี่
ไม่มีใครสามารถดักเขาได้
ไม่หรอกผมคุยกัน3 วันยังไม่รู้เรื่องเลย
เอาล่ะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เนี่ยครับผมก็ยังสงสัยว่า FC เขารู้ได้ยังไง
ครับตอนนี้ก็
อุตส่าห์หาทางออกให้เขา
เป็นการผสมปูนนะครับ
นะครับแต่ต้องยอมรับนะฮะ
เพื่อเอาไปเทคานนะครับ
เขามีพลังจิตบางอย่าง
ครับ
มาติดตามชมกันนะครับกับช่อง
นะครับ FC เขาคุยกันรู้เรื่อง
ครับผม
นะครับ
อ้อพอเพียงนะครับตอนนี้กำลังทำคานอยู่นะครับผมเท
เหมือนกันนะ
ผมรู้สึกว่า
คานนะครับ
การสื่อสารเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แค่ภาษาพูดหรอก
กำลังจะผสมปูนครับ
อ๋อ
เขาใช้ภาษากายเขาใช้ใจฟัง
อ่า โอ้เฮ้ย
มันก็จะรับรู้ถึงความรู้สึกหรือสิ่งที่โจ้ต้องการสื่อให้ทราบ
สู้
วันนี้มาช่วยทำรั้ว
โอ้โห
นะครับ
นี่ไงนี่ไงผมถึงบอกแล้วไม่มีใครมี
ชื่อช่องอะไรครับ
นะครับมันคือความสามารถพิเศษ
อ้อพอเพียงครับ
อ๋อพอเพียง
โอ้โห
มันคือความสามารถพิเศษ
ครับผม
อ้อพอเพียง
และตอนนี้ผมอยากทราบนิดนึง
ครับ
ครับ
โจ้กกอกเข้าไปกี่
มาช่วยทำรั้วเนาะ
อ้อพอเพียงครับ
เซตแล้ว
โอ้ดีมากเลย
โจ้กกอกรับไป5 เซตรับนาฬิกาคนแรก
เหนื่อยไหม
ก็พอได้
เลย
โอ้โห
ครับ
เขาบอก
ไปคนแรกเลย
ยังไงก็เป็นกำลัง
ไปคนแรกเลย
โอ้โห
ใจให้กับอ้อ
นะฮะ
ต้องบอกก่อนนะ
พอเพียงด้วยนะครับ
ครับขอบคุณนะ
ครบ 5เซต
มาช่วย
ครับ
ไปคนแรกเลย
ทำรั้วบ้านลุงนะฮะ
ถ้าเป็นเนี่ยลิเกเนี่ยเขาเรียกว่าแม่ยกเข้า
ครับ
เอายัง
เลยนะ
นั่นแหละ
โอ้โห
เอายัง
นี่แหละมันคือความสามารถ
เออ
อ้าวลุยใครตัด
นะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
มันคือความสามารถ
นี่ผมบอกให้นะ
เรามาดูฝั่งนี้กัน
ถ้าคนนี้ไปเล่นก่อนนี่ชยาไม่ได้เกิดนะผมบอกไว้ก่อน
ครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
นะ ฮะ
ทำไมชายาไม่ได้เกิด
ไม่ได้เกิด
เพราะว่า
นะครับคนนี้มานำเลย
อ๋อ
นะครับ จะเดินออกไปถึงปุ๊บตูมมีแม่ค้า
ไม่ยก
แม่ยกในกรี๊ด
ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะเดี๋ยวจะเตรียมกับข้าวไว้แล้วนะ
มาแล้ว
อ่าฮะ
คะตอนนี้นะคะ
นะครับแบบนี้เลยโอ้
ใช่ค่ะวันนี้เราจะเอาเทคานให้เสร็จนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ได้ข่าว
เล่นแบบไหน ขอ
ต้องโจ้
คือแบบ
ว่าพายุจะเข้าเนาะเราต้องรีบ
ต้องเป็นทหารเอก
ใช่เป็นทหารเอก
นะคะรีบ
ต้อง
นะ
ถ้าสมมติเทคานวันนี้พรุ่งนี้ก็แห้งพอดีนะคะ
เป็นทหารคู่กายเลยแหละ
เออ
พรุ่งนี้แห้งแล้วก็เรา
น่ารักก็ตอนนี้แหละ
เพราะว่าจิตอาสา 100%
ก็พอดีเลยนะคะจะได้
นะครับความ
ใช่
เขาเรียกอะไรวางแผ่นคอนกรีตเนาะ
ทุ่มเท ความช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น 100%
โอ้โห
นะเพราะฉะนั้นทหารเอกแน่นอน
มีช่อง
นะฮะ
นี่
แอนชาแนลเฟื่องบุญชูแล้วก็
ถามจริงๆอ่ะ มีคาถาอะไรเด็ดไหมเนี่ย
อ้อพอเพียงนะคะ
FC แต่ละคน
แล้วก็
คุยเรื่องคาถากันอีกแล้ว
แม่
พัด
สวยๆนั่นเลยนะ
ช่างพัดก
คุยเรื่องคาถากันอีกแล้ว
โอ้โห
กอกนะคะ แล้วก็บุญ
นะ
โอ้โห
แม่บุญถินกกอกนะคะโอ้ยรถ
นะ ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้ที่ทีมงาน VR นะครับเข้ามานะครับวัตถุประสงค์อย่างแรกนะครับ
ค่ะ ทีมงานของเราก็จะมีเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็คือ 1มาจ่ายค่าคอมมิชชั่น
เค
นะครับสำหรับพี่ๆยูทูบเบอร์ที่มียอดสั่งซื้อเข้าไปที่บริษัท
ตอนนี้เราก็ เดิน
สุด
นะครับนะในราคา
อัปเดต
นะครับค่าคอมมิชชั่นในราคากล่องละ100 บาทที่ยูทูบเบอร์ได้รับ
เออ
นะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปหานะครับไปช่วยส่งเสริมสนับสนุนครอบครัวของลุงกับป้าด้วย
ครับ โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้
นะครับอัปเดตครับ
นะมีอะไรอัปเดตเพิ่ม อ๋อครับผมเดี๋ยวอันที่สองนะครับวัตถุประสงค์ที่สองเราก็คือ เราเอาผลิตภัณฑ์ Ria Coffee
ครับเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
นะครับ ที่เป็นกาแฟดูแลสุขภาพดูแลรูปร่าง
ครับผมไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับผม
ครับเอามาให้ลองชิมกัน
ครับผม
นะ พี่มานาได้ชิมหรือยังครับ
ชิมแล้ว
เมื่อเช้าชิมแล้วรสชาติเป็นไงบ้างฮะ เข้มข้น
เข้มข้นนะฮะ
นะต้องบอกว่าเข้มข้นเพราะว่าเราใช้กาแฟอาราบิก้า
เพราะว่า อาราบิก้าใช่ครับ
นะฮะ เนาะปู
ราคาเท่าไหร่กาแฟ
เมื่อเช้าก็รสชาติกาแฟเป็นไง
ดีดตั้งแต่เช้ายันเย็น เลยนะครับผม
นะฮะ นะครับ
กาแฟหนึ่งกล่องนะครับ อ๋อยังไม่ได้ลอง
อ๋อ ยังไม่ได้ลอง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้า
พี่ หรือพี่จะลองสัก2 ทุ่มดิ
<laughs> ต้องบอกว่ากาแฟอาราบิก้าที่เราคัดเลือกมาเนี่ยนะครับรสชาติเข้มข้นแต่ก็ไม่ได้เข้มจนว่าคนที่ไม่ทานกาแฟหรือว่าคนที่ทานกาแฟอยู่แล้วทานไม่ได้
ถูกต้องครับ
นะครับก็จะปนไปด้วยความกลมกล่อมนะครับ รสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอม
คราวนี้ขออนุญาตอัปเดตเนาะ
นะฮะ
ช่องพี่อ๋อ
ครับ
เหลืออีก1เซต
ถูกต้อง
จะได้นาฬิกา1เรือน
ครับ
นะครับช่องลุงจิมมี่หรือช่องน้องโอ
ครับ
เหลืออีก2เซต
แค่2เซตเท่านั้น
จะได้นาฬิกา1เรือน
ครับ
นะฮะ
รอนี่จอดรออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนาฬิกา
ช่ องแอนชาแนล
ครับ
เหลืออีก1เซต
1เซตเท่านั้น
จะได้นาฬิกา1เรือน
ครับผม
ช่องมนโอม
มนโอมครับ
<laughs> หรือช่องลุงพลป้าแตน
แฟมิลี่
เหลืออีก1เซต
อ่าฮะ ก็จะได้
นาฬิกาอีก1 เรือน
1 เรือน
นะครับ
โอ้จ่อกันมากเลยจ่อกันมาก
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับช่องไทยบ้านนอก
ครับผม
ครบแล้ว
ครบแล้วก็แสดงว่าพี่ไทยบ้านนอกก็จะได้รับนาฬิกา1เรือน
1เรือนใช่ครับ
นะครับวันนี้ไม่มา
ไม่มาเพราะว่า
แต่ FC ส่งกำลังใจมาให้
มีภารกิจ
นะครับผม
แฝงตัวนะครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ถือโอกาส นะครับให้ปู่เลือกให้พี่ไทยบ้านนอก1เรือน
โอ้โหหนึ่งเลย
นะครับเลือกมาเลย
เอ๊ะผมเคยเห็นแกหรือเปล่าเนี่ย
พี่ไทยบ้านนอกจะอายุประมาณสัก50ต้นๆนะครับ ฮะ60แล้วโอ้ยทำไมดูหนุ่มอยู่เลย
เท่าไหร่
เนาะเนาะประมาณนี้เนาะเนาะลุงจิมเนาะ นะเพราะฉะนั้นนะครับ
นี่ อันนี้เลยดีกว่า
นะ พี่ไทยบ้านนอกเด้อนะครับนะ
นี่
มียอดสะสมการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ลีอา
อันนี้ก็สนุกใกล้หมดนี่เนี่ย
นะครับครบ 5 เซตนะครบ 5 เซตนะครับ ได้รับนาฬิกาเรือนนี้ไปแล้วนะครับนะคัดเลือกให้โดยพี่มานานะครับ
โอเคให้พี่มานาตัวเป็นตัวแทนเลยใช่ไหม
ครับผมก็รับมอบนะครับ
มามา
จับไว้เลย
นะครับFC ดูนะฮะนี่ฮะรับไปด้วยนะฮะ
นะครับ
นี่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 
เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ๆยูทูบเบอร์
เฮียเลยนะ
ครับ
เนี่ย
นะฮะ
เอาแล้วไง
ช่องกัปตัน
กัปตันดัมซิ่ง
กัปตันเหลือแค่หนึ่งเซตนะครับกัปตันกลับบ้านแล้วว่าบ้านไกลบ้านไกล
กัปตันอยู่ไหนเนี่ย โอ้
นะครับ แต่ว่านะครับฝาก
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อพอเพียงนะครับผม
วันนี้นะ
เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปกันนะครับ
ยอดการสะสมเนี่ยนะครับไป